ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ 185 นะครับ หลังจากที่หลัวเฟิงสั่งให้อีลีนาเนี่ยโจมตีไปยังเผ่าพันธุ์จักรกลแล้วเนี่ยมันก็ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันก็ได้ปรากฏเผ่าพันธุ์แมลงระดับผู้ครองดวงดาวเนี่ยถึง1ล้านตัวซึ่งการโจมตีประสานในแต่ละครั้งของเผ่าแมลงเนี่ยพลังโจมตีก็แข็งแกร่งเทียบเท่าระดับอมตะราชาสุดปลายยอดเลยนะครับซึ่งทางด้านไอเผ่าจักรกลเนี่ยมันก็ได้คิดว่า 81 ราชาเทพของมันก่อนหน้านี้แทบจะเผาผลาญพลังงานไปหมดสิ้นแล้วความสามารถของมันที่โจมตีไปก่อนหน้านี้ในตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสั่งสมพลังงานนะครับจากนั้นราชันปีกเงินและทางด้านเผ่าพันธุ์แมลงเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีทางด้านเผ่าจักรกลนะครับจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้สั่งให้อีเลนาสั่งเผ่าแมลงเฟิงอิง 10,000 ตัวเข้าไปจัดการระบบควบคุมของเผ่าจักรกลเพียงไม่นานยานพีระมิดของเผ่าจักรกลเนี่ยก็ถูกทำลายลงนะครับหลังจากที่ยานเผ่าจักรกลเนี่ยถูกทำลายเรียบร้อยแล้วหลัวเฟิงเนี่ยก็เข้าไปเก็บซากของมันเข้าไปในแหวนเก็บของทันทีทางด้านไอเผ่าจักรกลมันก็พยายามใช้อาณาจักรก้าวสังหารเนี่ยเข้าไปโจมตีราชันปีกเงินของหลัวเฟิงนะครับแต่ทว่ามันก็ไม่สามารถตามความเร็วของหลัวเฟิงได้และหลัวเฟิงก็ใช้โอกาสนี้หนีไปทันทีซึ่งการหนีของหลัวเฟิงเนี่ยทางด้านไอเผ่าจักรกลมันก็ล็อกเป้าหลัวเฟิงไว้แล้วนะครับซึ่งมันเนี่ยก็คิดว่าพอมันเนี่ยเรียกรวมผู้แข็งแกร่งของฝ่ายของมันแล้วมันก็จะจัดการหลัวเฟิงไม่ให้เหลือแม้แต่ซากเลยนะครับทางด้านหลัวเฟิงเองเขานั้นก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอีกฝ่ายนั้นจะไล่ตามมาหรือไม่เพราะว่าหลัวเฟิงนั้นก็ได้ชิงเอายานอวกาศมันมาและทำให้มันนั้นเสียหายอย่างหนักและคิดว่ามันก็คงจะไม่เลิกลาง่ายๆนะครับและคิดว่าถ้าหากว่ามันตามยอดฝีมือมาช่วยแล้วก็จะยิ่งเป็นอันตรายยิ่งกว่าเดิมและเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ศัตรูตามมาได้หลัวเฟิงจึงได้เปิดใช้งานบางอย่างนะครับทางด้านไอ้เผ่าจักรกลเนี่ยมันก็ได้ติดต่อไปหาใครบางคนขอความช่วยเหลือนะครับขอเพียงแค่ว่าช่วยมันนั้นสังหารราชันปีกเงินมันนั้นก็จะให้เงินก้อนใหญ่กับคนผู้นั้นจู่ๆพิกัดที่มันกำลังติดตามหลัวเฟิงอยู่เนี่ยมันก็ได้หายไปในพริบตานะครับซึ่งมันเนี่ยก็ไม่สามารถตรวจจับตำแหน่งของหลัวเฟิงได้โดยสมบูรณ์พร้อมกับมันเนี่ยก็ได้คิดว่าตราบใดที่หลัวเฟิงนั้นยังอยู่บนแผ่นดินเหยียนจีต้องมีสักวันที่มันนั้นจะสืบหาร่องรอยของหลัวเฟิงได้แน่นะครับทางด้านหลัวเฟิงเองที่ได้หายไปอย่างร่องรอยก่อนหน้านี้ก็ได้มาปรากฏอย่างที่ห่างไกลพร้อมกับก็ได้ปรากฏบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งคนคนนั้นก็คือราชันชิงฮวนนะครับหลังจากที่ได้ช่วยหลัวเฟิงไว้แล้วหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ทำการขอบคุณนางไปซึ่งนางเนี่ยก็ได้บอกไปว่าไม่ต้องเกรงใจกันก็ได้ได้รู้จักกับราชันปีกเงินที่กลายเป็นตำนานของเกาะทรายหมอกแถมยังพลอยได้เงิน10ล้านหุ่นหยวนอีกไม่มีการค้าที่คุ้มค่ากว่านี้อีกแล้วสำหรับนางนะครับและก่อนที่นางจะจากไปเนี่ยก็ได้บอกกับหลัวเฟิงไปว่าต่อไปหากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถเรียกนางได้เต็มที่นะครับและนางก็ได้ทิ้งวัตถุที่เหมือนจะเป็นขนของนางไว้ให้หลัวเฟิงหนึ่งเส้นนะครับซึ่งการที่หลัวเฟิงหนีมาได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าหลัวเฟิงนั้นได้ไหว้วานราชาชิงฮวนเนี่ยซึ่งราชาชิงฮวนเนี่ยนางก็มีความสามารถพิเศษในการเคลื่อนย้ายพริบตาซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็คิดว่าซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เหมาะสมต่อการใช้เอาชีวิตรอดในเวลาฉุกเฉินจากนั้นทางด้านมาบาตาเนี่ยก็ได้บอกหลัวเฟิงไปว่าไม่ต้องคิดมากเรื่องเงินค่าใช้จ่ายที่จ้างราชาชิงฮวนนะครับจากนั้นก็ได้ตัดมาทางด้านไอ้เผ่าจักรกลที่ได้เข้าต่อสู้กับหลัวเฟิงก่อนหน้านี้นะครับมันนั้นก็ได้ประกาศรางวัลว่าใครก็ตามที่สามารถเจอราชันปีกเงินก็จะได้เงินจำนวน 50 ล้านหน่วยอี้หลานนะครับทางด้านพวกไทโวก็ได้รู้ถึงประกาศของทางด้านหลัวเฟิงเช่นเดียวกันนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้คิดว่าเกรงว่าทางด้านราชันปีกเงินเนี่ยก็คงจะลำบากแล้วทางด้านหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้รับรู้ถึงประกาศเช่นเดียวกันนะครับหลัวเฟิงเนี่ยก็เลยคิดว่าสัตว์ประหลาดเขาทองของหลัวเฟิงเนี่ยก็คงจะไม่อาจปรากฏตัวง่ายๆได้อีกแล้วทางด้านบาบาตะนางก็เลยคิดว่าสาเหตุมันเป็นเพราะว่าเครื่องตรวจจับนั้นรู้สึกช้าบาบาตะนางก็เลยแนะนำหลัวเฟิงว่าให้กลับไปซื้อเครื่องตรวจจับระดับสูงดีกว่าและทันใดนั้นจู่ๆหลัวเฟิงก็ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างนะครับที่มันทำให้หัวใจของเขานั้นรู้สึกเต้นเร็วขึ้นมาความรู้สึกนี้มันทำให้เซลล์ในร่างกายของหลัวเฟิงกำลังรู้สึกร้องโห่หาอะไรบางอย่างนะครับความรู้สึกเหมือนตอนที่หลัวเฟิงเจอกับเกาะพลทหารและเกาะแม่ทัพในตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ห่างหายไปนานในเวลานี้มันกลับมาอีกแล้วนะครับหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้จะสงสัยว่ามันคืออะไรกันนะทำไมมันถึงส่งผลระยะไกลที่รุนแรงถึงขนาดนี้จากนั้นก็ได้ตัดมาที่ยานเผ่าปีศาจนะครับและมันก็จะได้มีวัตถุบางอย่างที่อยู่ในแหวนไอ้พวกนี้ในเวลาต่อมาลูกน้องไอ้เผ่าปีศาจที่อยู่ในหลอดแก้วเนี่ยมันก็ได้มารายงานว่าได้พบยานอวกาศของเผ่ามนุษย์ลำหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไป300ล้านกิโลในยานนั้นมีคนคนเดียวที่อยู่ระดับผู้ครองดวงดาวเท่านั้นซึ่งไอ้หัวหน้าเผ่าปีศาจเนี่ยมันก็ไม่คิดว่าในสนามรบนอกเขตแดนจะมีมนุษย์ระดับผู้ครองดวงดาวที่ยังเคลื่อนไหวเพียงลำพังอยู่ด้วยซึ่งไอ้หัวหน้าพวกมันเนี่ยก็ได้สาบานกับตนเองนะครับว่ามันนั้นต้องเป็นตัวแทนของเผ่าของตนเองสร้างความสำเร็จในแผ่นดินเหยียนจีให้ได้นะครับมันเนี่ยจึงคิดว่าจะเอาหลัวเฟิงมาบูชาเป็นคนแรกก่อนเลยนะครับหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้สัมผัสถึงพวกมันแล้วนะครับและพวกมันนั้นกำลังตรงมาทางหลัวเฟิงอย่างรวดเร็วหลัวเฟิงเนี่ยจึงรู้ได้ทันทีว่าพวกมันเนี่ยมีเจตนาที่ไม่ดีอย่างแน่นอนทางด้านบาบาตะที่ได้ถือเครื่องตรวจจับเครื่องเก่าอยู่เนี่ยนางก็บ่นนะครับเครื่องตรวจจับนั้นไม่สามารถตรวจจับอะไรได้เลยซึ่งนางนั้นก็ตีความได้เลยว่าเครื่องตรวจจับของฝ่ายศัตรูนั้นมีระดับสูงกว่าอย่างแน่นอนหากว่าเจอกันซึ่งหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายได้แต่ทว่าในเวลานี้หลัวเฟิงนั้นเขาก็รู้สึกว่าเลือดในร่างกายนั้นกำลังพุ่งพล่านนะครับมันรู้สึกเหมือนกับว่าอยากให้หลัวเฟิงเข้าไปต่อสู้และเข่นฆ่าอย่างสุดกำลังทางด้านไอ้เผ่าปีศาจเนี่ยพวกมันก็เหลืออีก60ล้านกิโลนะครับที่จะถึงหลัวเฟิงทางด้านหลัวเฟิงเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกที่อยากจะเข่นฆ่าอยู่ตลอดนะครับจากนั้นเพียงไม่นานพวกไอ้เผ่าปีศาจเนี่ยก็มาถึงตำแหน่งของหลัวเฟิงแต่ทว่าพวกหลัวเฟิงนั้นก็ได้หายไปแล้วซึ่งหลัวเฟิงนั้นก็สามารถต่อต้านความที่อยากจะเข่นฆ่าได้สำเร็จนะครับจึงได้หนีกลับมายังฐานของเผ่าพันธุ์มนุษย์หลังจากที่หลัวเฟิงเนี่ยกลับมายังค่ายทหารของเผ่ามนุษย์แล้วนะครับเขานั้นก็ได้ช่องทางจากอาจารย์เจิ้นเจียนนะครับในการขายสินค้าซึ่งมันเนี่ยก็ได้ราคาดีเอามากๆหลัวเฟิงเนี่ยจึงได้ราคาจากการขายซากพวกหุ่นยนต์และอื่นๆเนี่ยถึง 6,100 ล้านหุ่นหยวนหลังจากที่หลัวเฟิงได้เงินมาแล้วนะครับเขานั้นก็ได้มาทำการซื้อเครื่องตรวจจับเครื่องใหม่ซึ่งหลัวเฟิงก็ได้ซื้อเครื่องตรวจจับขนาดใหญ่1เครื่องและเครื่องตรวจจับขนาดเล็ก1เครื่องนะครับที่เครื่องใหญ่เนี่ยมันก็สามารถตรวจจับได้ถึง 11,000 ล้านกิโลส่วนเครื่องตรวจจับเครื่องเล็กมันก็สามารถตรวจจับได้ 10,100 กิโลเมตรนะครับหลัวเฟิงเนี่ยจึงคิดว่าจะเอาไว้ป้องกันความเสี่ยงระยะใกล้เท่านั้นและต่อมาเงินที่เหลือของหลัวเฟิงเนี่ยหลัวเฟิงก็ได้เอามาซื้อวัตถุดิบเอาไว้เลี้ยงเถาวัลย์มีคานะครับและก็ได้ซื้อคริสตัลแหล่งกำเนิดเทพอัคคี ซึ่งการระเบิดของแต่ละเม็ดของเทพอัคคีเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับการระเบิดตัวตายของระดับอมตะราชาเลยนะครับหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้คิดว่ามันสามารถเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้เอาวัตถุดิบที่ตัวเองซื้อมาเนี่ยไปให้ทางด้านเถาวัลย์เมคานั้นกินเข้าไปนะครับซึ่งเพียงไม่นานก็ได้ปรากฏแรงกดดันของกฎเกณฑ์ของจักรวาลออกมาหลัวเฟิงเนี่ยจึงรู้ได้ทันทีว่าสำเร็จแล้วและเถาวัลย์เมคาของหลัวเฟิงก็เลื่อนระดับเป็นระดับอมตะนะครับและมันก็สามารถสร้างอาณาจักรเทพที่เป็นของตนเองได้แล้วหลัวเฟิงที่ได้เห็นเถาวัลย์เมคาของตนเองนั้นบรรลุถึงขั้นนี้เขานั้นก็รู้สึกว่าจะล้าหลังไม่ได้อีกต่อไปแล้วทางด้านหลัวเฟิงเองในตอนนี้ร่างมนุษย์ของเขานั้นก็ได้หลอมรวมกับคริสตัลไปถึง8เม็ดแล้วนะครับซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้คิดว่าศักยภาพของเขาในตอนนี้ก็เทียบเท่ากับป้าฉีแห่งแผ่นดินธารโลหิตแล้วส่วนสัตว์ประหลาดเขาทองก็หลอมรวมไปถึง 165 เม็ดแล้วนะครับจากนั้นบาบาตาก็ได้อธิบายต่อไปนะครับว่าในส่วนที่ทางด้านสัตว์ประหลาดเขาทองนั้นสามารถหลอมรวมกับคริสตัลธารโลหิตเนี่ยได้เยอะกว่าร่างของมนุษย์นั้นมันก็ไม่มีคำอธิบายอย่างแน่ชัดแต่นางก็ได้รู้ทีหลังหลังจากค้นคว้าคริสตัลธารโลหิตนั้นคือคริสตัลที่เทพอสูรใช้เลือดของตนเองก่อรวมขึ้นมาหลังจากที่ล่วงลับไปที่เพราะว่าสัตว์ประหลาดเขาทองนั้นหลอมรวมอย่างราบรื่นก็อาจมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดอะไรบางอย่างกับเทพอสูรจากนั้นบาบาตาเนี่ยก็ได้อธิบายถึงตาสัญลักษณ์ที่หลัวเฟิงนั้นได้มานะครับว่าลวดลายบนสัญลักษณ์แบบนี้มันมาจากฝีมือของชาวพื้นเมืองดินแดนเหยียนจีทางด้านหลัวเฟิงเนี่ยเขานั้นก็ได้คิดว่าไม่แน่ว่าของสิ่งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับหอคอยบูชาก็เป็นได้และตัวตนลึกลับที่ทำให้เลือดของหลัวเฟิงนั้นพุ่งผ่านมาก่อนหน้านี้หลัวเฟิงนั้นเขานั้นก็ได้คิดไปอีกว่าถ้าเกิดว่ามาหยุดในแค่อาณาจักรของมนุษย์ต่อไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพลาดสมบัติล้ำค่าอะไรอีกในเวลานี้หลัวเฟิงจึงตัดสินใจกลับไปยังสนามรบนอกเขตแดนนะครับหลัวเฟิงเนี่ยที่ได้พุ่งทะยานออกจากค่ายทหารของเผ่ามนุษย์แล้วเนี่ยก็ได้สวนทางกับยานของทางด้านพวกไทโวพอดีพวกเขาเนี่ยก็ได้มีการทักทายกันเล็กน้อยนะครับในเวลาต่อมาหลัวเฟิงก็กลับมาถึงแผ่นดินเหยียนจีนะครับและความรู้สึกที่ทำให้เลือดพุ่งพล่านก่อนหน้านี้ของหลัวเฟิงก็กลับมาอีกครั้งหลัวเฟิงจึงสั่งให้บาบาตาตามเส้นทางนั้นไปทันทีซึ่งเป้าหมายที่หลัวเฟิงรู้สึกเนี่ยมันก็อยู่ห่างไปถึง 1,000 ล้านกิโลนะครับและในตำแหน่งนั้นก็มีต่างเผ่าพันธุ์3คนก็กำลังไล่ล่าเผ่ามนุษย์อยู่ทันทีที่คลื่นตรวจจับของหลัวเฟิงมาถึงพวกมันเนี่ยพวกมันก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าพวกมันนั้นกำลังถูกตรวจจับตำแหน่งอยู่พวกมันจึงตัดสินใจทำการกำหนดตำแหน่งย้อนกลับไปทันทีนะครับพร้อมกับพวกมันเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่าเครื่องตรวจจับของหลัวเฟิงเนี่ยมีระดับที่สูงกว่าทางด้านบาบาตาที่ได้ตำแหน่งและข้อมูลของพวกมันอย่างแน่ชัดแล้วนางก็ได้อธิบายว่าพวกนี้มันมาจากเผ่านาซื่ออาณาจักรอาณาเขตแดนไกลสังกัดเผ่าปีศาจแต่ทว่าพวกมันนั้นก็ชอบทำงานเพียงลำพังไม่ยอมเป็นบริวารของเผ่าใดๆการต่อสู้เพียงลำพังของพวกมันนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ถึงกับชื่นชมเลยนะครับแต่ทว่าสำหรับหลัวเฟิงแล้วก็แค่ศัตรูกลุ่มหนึ่งเท่านั้นพร้อมกับหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้คิดว่าถ้าเกิดว่าสมบัติล้ำค่าอยู่กับพวกมันแล้วก็มันก็ยิ่งเป็นอะไรที่จัดการง่ายเลยทางด้านพวกไอ้เผ่าปีศาจเนี่ยที่มันถูกล็อกเป้าแล้วนะครับมันก็ได้ใช้พืชเนี่ยขยายเขตแดนในการตรวจจับเพื่อที่จะหาหลัวเฟิงให้เจอนะครับจากนั้นมันก็ได้กล่าวออกมาว่าไม่รู้ว่าหลัวเฟิงนั้นได้ยินมันไหม เดิมทีนั้นมันไม่อยากปะทะกับหลัวเฟิงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลัวเฟิงนั้นยืนการจะเปิดศึกกับมันกลุ่มของพวกมันนั้นก็จะรีบมาทันทีและให้หลัวเฟิงนั้นพิจารณาเองนะครับจากนั้นลูกน้องของไอ้เผ่าปีศาจเนี่ยก็ได้ถามไปที่หัวหน้ามันว่าได้เชิญกองกำลังหนุนมาแล้วอย่างนั้นหรือซึ่งทางด้านไอ้หัวหน้าของมันเนี่ยก็ได้บอกไปว่าแค่หลอกหลัวเฟิงเท่านั้นนะครับซึ่งการที่มันทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่ามันยังไม่รู้นะครับว่าหลัวเฟิงนั้นอยู่ระดับไหนถ้าเกิดว่ามันทำแบบนี้ไปแล้วก็มันคิดว่าหลัวเฟิงนั้นจะถอยนะครับจากนั้นลูกน้องของมันเนี่ยก็ได้รายงานว่าสัญญาณตรวจจับของหลัวเฟิงนั้นได้หายไปแล้วมันเนี่ยจึงคิดว่าหลัวเฟิงนั้นอาจจะยอมแพ้ไปแล้วนะครับทางด้านหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้วิเคราะห์นะครับว่าพวกมันยังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของหลัวเฟิงเลยแล้วจะมีพันธมิตรไหนมาเป็นกองหนุนของมันยังไงมันก็แค่ข่มขวัญตัวเองเท่านั้นจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้สั่งการให้อีเลน่าเนี่ยออกปฏิบัติการทันทีและทางด้านเอเลน่าเนี่ยก็ได้โจมตีประสานสูงสุดโดยเผ่าพันธุ์แมลงถึง1ล้านตัวโจมตีไปยังตำแหน่งไอ้เผ่าปีศาจนะครับด้วยการโจมตีที่รุนแรงของเผ่าพันธุ์แมลงถึง1ล้านตัวมันก็สามารถทะลวงเขตแดนของพวกมันได้ในพริบตาพวกมันเนี่ยที่กำลังจะถูกโจมตีก็ได้เอายานอวกาศระดับ F9 เนี่ยออกมานะครับซึ่งแน่นอนว่าการโจมตีในครั้งนี้ยานระดับ F9 ก็ไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้จากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ปรากฏในร่างของสัตว์ประหลาดเขาทองพวกมันเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่านี่ก็คือราชันปีกเงินนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไอ้พวกเผ่าปีศาจมันจะรอดจากฝีมือของหลัวเฟิงไปได้หรือไม่ก็ต้องคอยไปติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ 185 โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ